ชื่อผู้ขี่ม้าแข่งและน้ำหนักเพิ่มลดระยะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรในเที่ยวที่หก หมายเลขหนึ่งสบายนางสมลักษ์เพิ่มห้าปอนด์ซองหมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งกอชัยชนะฉลองชัยซองหมายเลขสองหมายเลขสองฟาโรยอดฉัตรซองหมายเลขหกหมายเลขสองกอเพชรสิงหาพิชัยเพิ่มแปดปอนด์ซองหมายเลขสามหมายเลขสามแฮปปี้ทูเดย์สุริโยเพิ่มสิบปอนด์ซองหมายเลขเจ็ดหมายเลขสี่มาลัยทองนำชัยเพิ่มสิบปอนด์ซองหมายเลขเก้าหมายเลขสี่กอบังเกิดเกล้าพัฒนาเพิ่มห้าปอนด์ซองหมายเลขสี่หมายเลขห้าแฮปปี้ซีโร่พันศักดิ์เพิ่มสิบหกปอนด์ซองหมายเลขแปดหมายเลขห้ากอโป้ยเซียนเบนซ์เพิ่มสิบหกปอนด์ซองหมายเลขห้า
แข่งในเที่ยวที่หกอยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยมาแล้ว มาออกแล้ว ขณะนี้ แฮปปี้ชิโร่เป็นตัวนำคู่กับแฮปปี้ทูเดย์ไปสี่แฮปปี้ทูเดย์เป็นตัวนำแฮปปี้ชิโร่เป็นตัวที่สองชัยชนะเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นสบายนางมาลัยทอง และเพชรสิงหาที่ป้ายสามขณะนี้ แฮปปี้ชิโร่ยัง แฮปปี้ทูเดย์ยังเป็นตัวนำชัยชนะเป็นตัวที่สองแฮปปี้ชิโร่ที่สามถัดไปเป็นมาลัยทองสบายนางโค้งไปสิบอกทางตรงขณะนี้ แฮปปี้ทูเดย์เป็นตัวนำชัยชนะเป็นตัวที่สอง ขณะนี้แฮปปี้ทูเดย์เป็นตัวนำชัยชนะเป็นตัวที่สองแฮปปี้ซีโร่ที่สาม ผลการแข่งในเที่ยวที่หกแฮปปี้ทูเดย์หมายเลขสามชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที เจ็ดจุดสี่ห้า วินาที ชัยชนะหมายเลขหนึ่งกชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที เจ็ดจุดแปดห้า วินาทีฟาโรห์หมายเลขสองชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาที แปดจุดหกสอง วินาทีสบายนางหมายเลขหนึ่งชนะที่สี่เวลาวิ่ง หนึ่งนาที เก้าจุดสี่สอง วินาที